สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มาพบมาพ้อกันย่ำค่ำย่ำแลงอีกคือเก่าค่ะพี่น้องกับช่องรัตมณี
คือ
Channel รัตมณีพารวยค่ะเมื่อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เดินทางมาที่บ้านคุณตาฝันแม่นบ่ได้มาหาเล่าหลายมือแล้วพี่น้องแต่ว่ามาเห็นเล่าใหญ่ปูออกมาไว้พี่แล้วค่ะใหญ่ปูออกมามาไว้ทั้งหน้าแล้วเราก็จะไปตามความฝันคุณตาน้ำกันพี่น้องว่าเล่าฝันแล้วไปนะคะเอาจังไหนแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องนะคะเพิ่นได้ย้ายออกมาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาไปถามคุณตา หลังจากที่ปูออกมาอยู่ทางหน้าแล้ว คุณตาเพิ่นฝันบ่ฝันดีบ่นะคะ
ง่ายโลด
ย้ายออกไป
อ้าวกว่ามันหกมันคุมมันเป็นจะได้บุ
โอ้ย ดีปานยางบาทนี่ปู
มันจะเป็นไปยากมากยากกูก็ได้
จ้าได้ไปอยู่หมองสวาสวาดแล้วปู ปูดำ
นั่นเนี่ยมันนั่นคนมามันมามันมานี่เขาบ่เห็นมันเห็นมันลังรวย
โอ้ เป็นจังสั้นบ่ปู
เออกูก็เลยอยากทำมันอันนั้นแน่
อืมให้เป็นสัดส่วนแน่เนาะ
กูก็เลยล้อมไว้
ค่ะ
เออมามันมาตั้งสั้นรอดมันจะค่อยเห็น
จ้า
อันนี้มาบึ้มบึ้มมันสิไปจักไผเป็นไผบ่จักปาดผู้ไปพุ่นกับไปผู้เข้าไปนี่กับไป
<laughs> อืม
โอ้ย
ปูบาทนี่พ่อแต่ย้ายปูดำออกไปแล้ว ฝันบ่จ้า
ฝันแล้วเด้
ฝันแล้วนาน
ฝันแล้ว
ฝันดีบ่ฝันดีบ่เดี๋ยว
โอ้ยกูก็มาบวงสรวงเอาเองผู้เดียวนี่
ตี
เออบวงสรวงปั๊บฝันปั๊บโดดเลย
ไปบาทนี้ไปหาหมองนั่งดีๆปู
เออจักตาเทียน
บ่
อ่า
โอ
เทียน้นี่แหละกูประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเนี่ยแหละกูจังไปไปนอน
จ้า
วันฝนจะตกโอ้ยเหี้ยแตกเหี้ยแตนแลนออกมาบ้านนี่ก็สิมันประมาณห้าทุ่มกว่าๆเนี่ยแหละจังค่อยได้นอนจังค่อยหลับ
ปู เมื่อคืนนี้เอาเลขน้ำตาเทียน ฝันกับฝันแล้วพร้อม
เออ ผันตะกอน
ฝันก่อนนั่น
ผันตะใหญ่นี่
จ้ะ
เมื่อคืนนี่กูมาเอาแต่ว่าเรื่องมันกูว่ามันสิแม่นอยู่นี่ล่ะ
โอ้ส่งหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นดีสิบ่แม่นนี่ลีล่ะปู
กูก็คิดว่ามันสิแม่นอยู่ดิ
ปู จ้าปูยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่ป่านนี่
โอ้ยกูก็ จอยหลายไปแล้วเนาะกูก็บ่ทันได้นุ่งฮอดเสื้อเนาะ
หน้า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดีอยู่
โอ้
เข้าแล้วล่ะสันนะขนาดบ่ทันได้เห็นตัวเลขดินี่
เรื่องนี้ก็ได้อยู่ของมันมืดของแต่ก่อน
จ้า
ฝันว่าจังได
อันนี้มันเฮ็ด
ฝันแล้ว
อันนี้เลขผู้
ลุงเสียแน่ลุงเสียแน่
อันนี้เลขผู้เฮ็ดเลขปัญหาซื่อๆดอกเบิ่งดูเบิ่งเป็นบ่
จ้า ปัญหา
เลขปัญหา
ปัญหาปริศนามาแต่ไสปู
แต่มันมันอยู่ในสันดานของคุณนี่ล่ะ
<laughs> ในสันดานนี่ล่ะติ
อยู่ในสมองบ่ มันแวบมาในสมองบ่ปู
เออมันแบบมันแอบแฝงมามันสิมาให้ให้กูเผลอคือบางหนึ่งหั่นน่ะ
อืม
ถือกบ่ล่ะว่าหั่น
ว้ายเลขมันก็เป็นศูนย์สาม
ตัวยักษ์ยักษ์น่ะ
เออ
นั่นว่าแล้ว
มันก็เป็นศูนย์สามบาทนี่ก็ปฏิเอาเป็นเก้าของตัวบาทนี่
เออว่าแล้ว
ก็ไป
ปู
ตัว
ศูนย์เก้าสองตัวว้ายเฮ็ดไว้บ่ซื้อได้บาทมัน
ปูปูไปตีเก้าศูนย์สอง
เลขออกแล้ว
มันจะออกมันจะออกด้วยความคิดจังซั่นโลด
เลขออกแล้วแกล้งจ้างฟาง
โว้ยเอาหำจอยเฮ้ยบ่แม่นแล้วพาชื่อตัวอื่นไว้ว่าซั่น
<laughs>
เพิ่นมาอยู่เด้เมื่อวานนี้
คุณตาฝันแล้ว
ฝันแล้วฝันแล้ว
มีทั้งเลขน้ำตาเทียนดิ
คิดว่ามันสิแม่น คิดว่ามันสิแม่นอยู่ดิ
เราเฮ็ดเทียนเมื่อคืนนี่หยดเทียน
เฮ็ดเทียนเมื่อคืนนี่บ่
อันนี้เลขตาเทียนเฮ็ดเมื่อคืน
แต่ว่าฝันฝัน
วันพุธเด้
ฝันก่อนติปู
เดี๋ยวฟังเถอะมันสิกลายวันเอ้ามันมันเลขออกมื้อใดเดือนนี้
ออกวันที่หนึ่งเมษา
พุ่นแล้วเมษาพุ่นแล้ว
เอ้า
อีกห้าหกเจ็ดมื้อพุ่นแล้ว
โอ้นั่นอยู่หลายมื้ออยู่จน
หลายมื้ออยู่
เว้ยว่ามันเลขสิออกมื้อนี้แต่ว่าวันวันพุธกูได้เฮ็ดเมื่อคืนนี่ของเป็นวันอันอันมีนามันเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเด้กูเบิ่งปฏิทิน
จ้า
มื้อนี้มันเป็นวันประหัสมันสามสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้บ่วันที่หนึ่งมื้ออื่นบ่กันนี่
โอ้ยคุณตาลงมือลงเว้นแล้ว
ว่า
แล้วท่านพวกก็หลงท่านแล้ว
ลงลง
วันที่หนึ่งมื้ออื่นจังไดมื้ออื่นวันที่ยี่สิบห้า
ที่
มื้อนี้ยี่สิบหก
ของปฏิทินแม่นจังได๋คือตัวกูซั่นน่ะ
<laughs> ไปเบิ่งปฏิทินผิดมันก็ตัว
เบิ่งเดือนผิดบ่ปู
เบิ่งเดือนผิด
มีหน้าเนี่ย
บ่
เออ
มีหน้าข้อสอใด
อยู่หั่นล่ะปฏิทินก็ได้มันเดือนมีหน้าเอา
อืม
วันประหัสกูเบิ่งวันประหัส
จ้ะ
มื้อนี้ว่าวันประหัสกูก็เบิ่งลงมานะ
เอาปุ
บ่ลงมามันบ่ตรงวันที่สามสิบเอ็ดนะมันสิแม่นมันสิแม่นเบิ่งเบิ่งผิด
จ้าเบิ่งผิด
อืมเบิ่งผิด
เอาปูสอนความฝันสู่ฟังในบาทนี่
คำฝันนี่แหละคำฝันนี่ฝันที่แรกนี่ฝันฝันมือกูอันเฮ็ดเอาอันนี้มามือที่แรกฝันว่าอันอีจวง
ค่ะ
แล้วก็ไผละผู้หนึ่งบ่รู้จักเขาผู้หนึ่ง
แล้วไปพุ่น
มาผมาหาอีบุญอีบุญก็มาเขาเขาเขาเจ้ามาหยังวะเขาหมู่นั้นมาหยังมาขอกับแก้ว่าซั่นอีบุญว่า
อืม
เอาขอกับแก้จังได๋หิสิขอไปหยังกับแก้ว่าซั่นอีจวงบอกถึงสิขอไปเอาเลขว่าซั่นเอ้าไปว่าเอากับแก้ไปเอาเลขกูเลยว่าจังซี่ บ้านนี้อีบุญเอาไปให้เขาเลยที่ตัวหนึ่งที่นี่
กับแก่น่ะ
กับแก่ห่างค่าเสียกอยู่กับแก่น้อยซ้ำโปรตีนนี่แหละ
จ้า
เอาไปให้เขาตัวหนึ่งแล้วเอาอีบุญเอาให้แล้วบ้านนี้ได้ดิพันเอาไปให้เขาอีกที่ผู้หนึ่งอ่ะนะจักมันผู้ใด
อืม
ค่ะ
ห้วยคือให้หลายตัวแท้ มันเป็นสามตัวเลยดิได้ว่าจังซี่ตั้งให้เขาไปเห็นเป็นสามตัวแล้วดิว่าซั่น
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสามตัวกูหลงเมียยังวะ เอากูคือฝันจังซี่ที่นี่ว่าซั่นว่า
ฟันแปลกเนาะปูเนาะ
เออ เขาสิไปเอาเลขว่าซั่น
มาขอกับแก้ไปเอาเลข
บ้านนี่กับแก่กับนี่กับนี่บ่มัน กับนี่ กับเนี่ยก็เป็นเจ็ดดิ
ค่ะ
แก่ก็เป็นเก้าเป็นเจ็ดก็ได้เป็นเก้าก็ได้
จ้า
กับแก่ กูก็เริ่มมาเฮ็ดไว้นี่ซะล่ะ เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนี่ครับไว้นี่ กูว่านั่น ให้เขาไปแล้วสามตัวเลยไหมว่าท่าน สามตัวก็เลยมาเฮ็ดสามเจ็ด
อืม
เจ็ดสาม มาเฮ็ดไว้นี่ เอาเท่านี้ละว่าแต่ไม่ตั้งได้กับแมนว่าท่าน
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวทำร่องมันที่ดอก
ตัวตัวร่อง
เอ่อศูนย์หกกับ อ่าหกแปดแปดหกนี่มันกลับ อ่าเจ็ดสามสามเจ็ดนี่มันก็กลับเรียกว่าหลายตัว
ค่ะ
เลขสามคู่หนึ่งด้วยเนี่ย เนี่ยมันกลับซื่อๆตาบานเด่นตัวนี้เลย
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกลับแย่เลย
ค่ะ
เจ็ดเก้าเนี่ย
สองหกหกสองเดี๋ยวปู
อืมฮะ
สองหกหกสอง
สองหกหกสองก็อันนี่แหละอันกูเฮ็ดไว้นะมันออกในชั้นด่านซื่อๆนี่
โอ้
กูได้เฮ็ดไว้ กูก็ตั้งเพ่งไว้ให้เบิ่งให้แนมน้ำ
อืมมันเป็น มันเป็นเลขมันออกมาในกิจ
เออมันออกมาในจิตเจ้าของ
มันเป็นแวบๆมาบ่ปู
เออ
อืม
เนี่ยมันออกมาในจิตเจ้าของนี่ละ
คุณตาว่าเลขใน
เบิ่งดูนี่เห็นบ่พี่น้องเอ้ยลองเบิ่งได้เข้ากักได้บาทนี่ได้เลย
ปู พ่อมา
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
<laughs>
อ่า
ค่ะ
หกเจ็ดแต่ว่าเลขน้ำตาเทียนน่ะมันเป็น มันเป็นเก้าหก
จ้า ปู
เลขน้ำตาเทียนเป็นเก้าหก อืม
พ่อมาหอดเล่ายิ้มปุ้ยปุ้ยไหม
อืม
อืม
ยิ้มแต่ว่าหน้าตาสดใสดีที่คุณตาเมื่อนี้เล่ายิ้ม
อืม <laughs> หน้าแดงยิ่ง
<laughs> เพราะว่าเล่าเล่าเล่าดีใจแล้วว่าสั่น
เออนี่ละนี่ละเด้อ
แม่นบ่ปูมั่นใจ
ห้วยใหญ่ปูมาเลยบัดเป็นดีๆใจหรือว่าหลบใครน่าว่าหลบห้วยแล้วเพิ่นก็คือสิได้อยู่สว่างอยู่ดอกเพิ่นมาเข้านิมิตในคำฝันเด้
อ๋อ
กูได้ออกมาหมองหมองถือใจแล้วเด้
อ่า บาดนี้นั่น ฝันอันนี้แล้วแล้วนี่มาฝันต่ออีก ฝันต่ออีกว่า อีบุญจะไปเอาอีหยังมาแต่ใส่ คืออันอันนั้นไหม
ค่ะ
หลักคืออันเฮาซอยบักพร้าวไหมเอามาถักเขาเอามาถักสามเส้นไหม ซอยบักพร้าวนะถือหยังแย่แม่มาเอาไม่พอ เอาพอท่านยาวิตามิน
<laughs>
วิตามินนี่หยังเชื่อบักพร้าวต้นนี้ว่าท่านเอามาถัก ห้วยนี่หาปอเพิ่นนี่ว่าท่าน
หาปอ
ยาวิตามินนี่มีหาปอพุ่นนี่ว่าซั่น
อ๋อมีหาปอ
โอ้กูก็เสด็จดวงหาปอก็หาแปดแล้วว่าซั่นแล้ว
หาปอก็หา
อ๋อ
แม่นแล้วหาแปดนี่ว่ามันมันเพิ่นยังบ่นั่นอยู่แต่ว่าว่าไปซื่อๆ
ยังบ่ทันเขียนลง
แต่ว่าหันบ่เป็นคักมันคักนำตัวนี้
มันมักอันที่
เอ้มากันพี่ เพราะว่าอันนี้มันมันคักกับแก่นี่
มักอันกับแก้พี่ ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันมันมันคักนำตัวนี้ แต่ว่าหาแปดก็จะ พี่น้องเพิ่นอยากลองเบิ่งก็ลองไว้
เอาไว้นำ
หาปอหาปอ
อืม
หาปอ
มัน มันเป็นหาปอว่าซั่นนี่มันนี่หาปอมันเป็นยาวิตามินอยู่ว่าซั่นบัดเบิ่งไปแม่นอันทักก้านเผาที่นี่
อ๋อ
ถือแวงแวแวมาเพราะว่าได้เอาโลดที่นี่
พันว่ายาวิตามิน
หางว่ายาวิตามินวิตามินนี่หยังที่ไปเป็นจังซี่อันนั้นบักข้าวตัวนี้ว่าซั่น
อ๋อ
อันนั้นล่ะเอาโลดว่าซั่น กูก็เอาน้ำมันเอามันกูหูเมีย กูนอนตีเด้โอ้ยหาปอก็หาแปดเด้คันบ่หาหกสิมาหาหกจังไดไว้แต่ว่าซั่น
อืม
นี่ล่ะหาแปดนี่หาปอมันก็ปอมันก็แปดโลดแล้ว
ค่ะ
อืมนี่ล่ะ
แต่ว่าปูนี่เน้นตัว
แต่ว่าบ่เขียนไว้บ่บ่เอาบ่เอาตัวรุ่นพี่นี่
ค่ะ
เนี่ยครับแก้นี่ นี่ล่ะ
ค่ะ
เอ่อเบิ่งเขา
เอาบาทนี้เลขอิหยังนั่นปูยุทธาน่ะ
อืม อันนี้เลขน้ำตาเทียนเด้อนี่เด้อนั่น เทียนเบิ่งดูนี่แม่น
โอ้ยคืองามเถอะปู
นับบ่แต่ที่เขียนเป็นเลขสามตัวนี่ล่ะ
จ้า
มันได้สามตัวกูมาคุ้มเฮ็ด เฮ้ยมันก็จะตัวเดียวกันซ้ำกันแท้ว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นหก กูมาเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกก็มาเป็นตัวเก่า บ้านนี่เฮ็ดสองเที่ยก็มาเป็นตัวเก่าเฮ้ยมันสิเป็นเก้าหกหกบ้าว่าจัน บ้านนี่กูมาว่างไว้มาว่างไว้ไปหลงคมหักก็ได้เฮ็ดสองตัวนี่ไว้
อืม
แต่ว่ามันจื้อได้อยู่นะแต่ละเฮ็ดไว้อยู่ดิ
ค่ะ
นี่
เก้าหกหก
เออเก้าหกหกนี่
หกหก เออแมน
เฮ็ดไว้อยู่ย่านลืม นี่ละเรียกอะไร
เอาทางนี้เป็นเลขน้ำตาเทียนเนาะปู
อืมในแต่เทียนเก้าหกหกเก้า
ค่ะ
คาดว่ามันจะเป็นเก้าตัวนี้
จ้า
ตัวนี้แหละคาดว่าสิเป็นหกแน่นอนเฮ็ดง่ายปานยังเด็ก นี่
นั่นเด้ เอามาเบิ่งด้วยฮะ
นี่มันเป็นสี่ละ
เอาตัวกิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งเอา พี่น้องก็ได้
เก้าหกเก้าหนึ่งได้บ่ปู
ได้
เนาะ
เออ
นี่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  อันคุณตาเพิ่น เอามันไหลลงมาน่ะ
ได้เก้าหกเก้าหนึ่งเนี่ยได้ มันจะเป็นหกหนึ่งก็ได้
จ้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้เนาะ
นี่ เออ เก้าหนึ่งก็ได้ เก้าหก หกหนึ่งก็ได้
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
เออ
เก้าหก
เก้าเก้าเก้าหนึ่งก็ได้ บาทเนี่ยมันจะติดเป็นเก้าหกแล้วก็เก้าหก หนึ่งจังสี่ก็ได้ มันติดได้สามตัวเลยที่นี่
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเฮ็ดเอาเท่านี้ มันหลาย มันแม่นกับแม่นมันบ่แม่นกะแล้วไป เนี่ย
จ้า แต่ว่าก็มีตัวมากอยู่
เออบ่เพิ่นมาก็มาเก้าหกนี่แหละ
เก้าหกกับเก้าเจ็ด
อืม เพราะผมเห็นกับตาเด้
จ้ากับกับแจ้น่ะบ่ปู
เออกับกับแจ้กับแจ้นี่บ่มันเก้าหกกับเจ็ดโอ้บ่มันอันหกเก้ากับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้ายังวะ
แม่นจ้า
เลขสองตัวนี่คู่นี่แหละมันมักเยอะๆนี่
อืม
<laughs> นี่เลขคู่นี่แหละ
ค่ะ
วนเวียนอยู่นี่แหละเนาะเรียกเนาะ
อืม ตามเป็นเลขสามตัวนี่ตามเป็นเก้าหกหกเนี่ยก็เฮ็ดไว้อยู่
ค่ะ
หรือหก โอ้หรือหนึ่งหกหกหรือหกหกหนึ่งจังจะก็ได้
เดี๋ยวลอกเอาน้ำคุณตาก่อน
เออเพราะว่านี่นี่นี่เฮ็ดไว้จนเนี่ย นี่ละเนี่ย เก้าหกหกเก้านี่หกหกเท่านั้น
อันนี้เลขน้ำตาเทียน
อืม
เฮ็ดเมื่อคืนนี้
เฮ็ดมาขึ้นนี่ขึ้นวันพุธ
อืม
ก็สิได้เฮ็ดก็ลงมือ แม่นบ่ปู
หืม
ก็สิได้เฮ็ดนี่ลงมือว่าแม่นสิวันที่หนึ่งมื้อนี้
เออวันที่หนึ่งมื้อนี้ก็จะได้เฮ็ดนะ
อ๋อ
<laughs> ยังตั้งหลายมื้ออยู่
ก็ดีคือกันล่ะปู
มันเบิ่งผิด นะ
ก็ดีคือกัน มันก็ได้เลขงามอยู่แหม
ว่าเลขงามเด้อเลขเป็นง่ายง่ายงาม
อืม
จ้ะ
เลข มาคุ้มเฮ็ด พันยังมาเป็นหกอีกมาคุ้มเฮ็ดยังมาเป็นหกอีกอยู่เอ้ามันจะเป็นเลขสามตัวอีดีเหรอแล้วว่าจังไง
หกสิมาอีหลีล่ะมันคืออัน
เออบานเลยจับสิมาว่างไว้บานสิเขียนตัวนี้ผมมาหลงคมหักก็เลยเบาเลยเขียนไว้
จ้ะ
ฉันนี่ เอาว่าสันนางสันโลมันจะค่อยง่าย ข้างบอกกับเขา
ถ้าเลขติดติดศูนย์หกบ่
ศูนย์หก
เลขติด
อืมศูนย์หกกับ เจ็ดศูนย์กูบอกใจเจ็ดศูนย์
ศูนย์หก
เอาเจ็ดศูนย์ท่านั้นก็ได้
วันนี้เลขปริศนา
มันมีสั่นได้เลยเจ็ดศูนย์
จ้ะ
อีกอันนี้ติดศูนย์
เลขปริศนา สองหกหกสอง สิร่วมใส่แผ่นเดียว วันนี้อันนี้น้ำตาเทียนหยดเทียนเนาะ
เออนี่ได้กันยกเทียน
นี่หยดเทียน เลข
เนี่ยเลขสามตัวมันเป็นลักษณะนี้เก้า หกหกเนี่ย
นี่หยดเทียน
อ่า บานก็เรียกมาเฮ็ดเลขหาบ หาบเป็นเลขหาบ
เก้าหกหก หกเก้าหก
เออ เออ หกเก้าหกเฮ็ดเลขหาบซื่อๆดอกกันไว้ซื่อๆมีโอกาสถูกแน่เราได้สามตัวนี่
เก้าหก หกเก้า
ประเทศเลขเฮ็ดหยังเลยมันนั่ง
แล้วก็หกหกพอนี่
เออมันนั่งมันคือจังเลขมันมาจังซี่
จ้า
กูเลยเฮ็ดไว้ซื่อๆ
เออเลขงามแถงวดนี่ปัว
จังว่าเนี่ยมันสิบ่แม่นอยู่บ่
เลขซุ่มลูกซื้อหมดแล้วตัวนี้
ฮะ
ซื้อไว้แล้วดินี่
ตัวใด
แปดหกกับเจ็ดสามบ่ท่านได้ซื้อแต่เจ็ดเก้า
อืม โอ้ยมันยังไม่เฮ็ดเสียนกูละหมดเงินสองร้อยแล้วนี่แหละ กูซื้อเลขลอตเตอรี่เขาเข้ามานี่ บ่ซื้อกูบ่ได้ซื้อดอกให้อีเทียงซื้อ
ที่เที่ยงถือว่าบัด
ศูนย์สาม อีเทียงมันก็บ่ถูกแล้วมันก็ซื้อตัวเดียวก็พอได้
ซื้อเก้าสอง เก้าสองมันบ่ปู
อืม
นี่เนาะตัวเด่น
บ่มันออกมันออกศูนย์สาม ซื้อเลขอันจิตนาอันนั้นแล้ว อันผู้เขียนให้มึงเบิ่ง มันเลยแม่นอีหลีมันก็เป็นศูนย์สามบ่ซั่นเด้
สามตัวนี้เก้าหกหกแม่นว่าปูสิขีดเส้นใต้ไว้นี่
อืม
มันมาดูเด้
เออเพราะว่ามันเฮ็ดไว้ซื่อๆดอก
ค่ะ
อันนี้เฮ็ดตัวรองไว้ซื่อๆนี่หามเป็นมาเลขหาบ มันเป็นเอากลับบ่ก็ได้เด้ หกเก้าเก้าหก
นี่ รวมยอดมาหมดหมดแล้วปูล่องตรวจมึงดูเขียนถือบ่รวมยอดทั้งฝัน
มันก็สิบ่ถูกอยู่บ่ตายังบ่เห็นหู
ทั้งฝันทั้งอันยศเทียนแล้ว
อ่า <coughs> แม่นแม่นนี่หนึ่งเนี่ยมันกลับกลับพร้อมนี่ อืมสองนี่ อืมสาม เชื่อไว้ดอก อ่ะมันสิแม่นอยู่บ่เว้ย
อ่ะให้ปูถือให้เบิ่ง
เอาสรุปบัดนี้
สรุป ม้วนมาใส่แผ่นเดียวแล้ว